โอเคทุกคนตอนนี้เที่ยงคืนกับอีก30นาทีเรากำลังจะออกเดินทางไปพิษณุโลกกันนะครับเก็บของเก็บอะไรหมดแล้ว ก็ ออกเดินทางตอนกลางคืนเพราะว่าเรารู้สึกว่า มัน น่าจะรถน้อยกว่าแล้วก็ทำความเร็วได้ดีกว่านะครับซึ่งเราวัด GPS มาแล้วพิษณุโลกเนี่ยมัน372กิโลเมตรมันบอกว่าใช้เวลาประมาณ6ชั่วโมง นิดๆนะ ก็น่าจะถึงประมาณ6โมงกว่าๆ6โมงเช้าอะไรเงี้ยโชคดีหน่อยที่เราไปตัดแว่นตามาแล้ว แล้วก็ขับรถตอนกลางคืนได้นะครับแต่ก็ไม่เคยขับรถตอนกลางคืนถึงเช้าแบบนี้เหมือนกันก็ลองดู งั้นเดี๋ยวเราไปพิษณุโลกกันครับ
ไม่รู้ว่าเพราะความห้าว ความอยากรู้อยากลองหรืออะไรก็ตามที่ทำให้ตัดสินใจออกเดินทางตอนกลางคืนในวันนี้ ซึ่งก็เป็นไปตามคาดครับ ก็คือรถน้อยมากๆ และที่สำคัญอากาศเย็นสบายไม่โดนแดดฟาดไม่ร้อนด้วย แต่ทั้งนี้ถ้าไม่มีแว่นตาเนี่ยคิดว่าน่าจะโดน10ล้อข้ามไปแดกหลายทีละ แต่ก็รอดมาได้จนถึงสิงห์บุรีครับ
พี่อันนี้คือร้านเปิดหรือยังอะครับ เปิดแล้วใช่ไหม คือตอนนี้ คิดในใจอยู่สองอย่างว่าจะ หาที่นอนก่อนไหมแล้วก็เช้าค่อยไปต่อ หรือว่า จะไปให้ถึงพิษณุโลกเลยไม่รู้เหมือนกันตอนนี้สองจิตสองใจครับก็ เดี๋ยวนั่งพักสักแป๊บหนึ่ง ไม่แน่ว่าอาจจะหากาแฟกินตอน ตี 4แล้วก็ ลุยต่อ
จริงๆมันเป็นความรู้สึกสับสนแหละว่าจะง่วงหรือว่าไม่ง่วงดี คือพอลมมันเป่าตามันก็รู้สึกง่วงนะ แต่พอจะจอดนอนก็รู้สึกไม่ปลอดภัยก็เลยเดินทางต่อจนถึงนครสวรรค์ครับ
เช้าแล้วครับทุกคน 6 โมง ก็ยังไม่ถึงพิษณุโลก อีกอึดใจเดียวก็จะถึงพิโลกละ ง่วง พอสมควร แต่ก็ไม่เป็นไร ยังไม่นอน เอาให้ถึงพิโลก แล้วค่อยไปนอนที่นู่นทีเดียวครับ
คำพูดคำจาของคนเรานี่มันสามารถประดิษฐ์ให้ดูเท่ให้ดูหล่อให้ดูเฉียบคมได้จริงๆเลยนะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยฮะคุณผู้ชม เพราะว่าหลังจากออกเดินทางมาได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมั้ง สติสัมปชัญญะรวมถึงการรับรู้ของเป็ดก็เริ่มจะพล่ามัว มันไม่เต็มร้อยอ่ะ เราก็เลยต้องหาที่แนปหรือว่านอนแป๊บๆก่อน ก็ไปเจอเถียงนาน้อยๆอยู่ข้างทาง ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกัน เห็นปุ๊บมันไกลถนนแล้วก็อากาศน่าจะเย็นดี ก็เลยเลี้ยวเข้าไป เพื่อที่จะพักผ่อนทันทีเลยจ้า
ทุกคนเดี๋ยวเราจะแนบกันตรงนี้สักแป๊บหนึ่งเพื่อให้มันมีสติ มีความมีชีวิตชีวา เหมือนคนได้นอนสักหน่อยหนึ่งเพราะตอนนี้กูเหมือนซอมบี้มาก ขับรถมาประมาณ 7 ชั่วโมง ก็ยังไม่ถึงพิษณุโลก ขอนอนก่อนแล้วกันนะครับ เจอกัน Good night.
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าห้าวกับความง่วง สวัสดีครับ